อะไรวะเนี่ย บักอยู่เลยครับ อย่าเพิ่งไปด่าเกมเราแก้ก่อน อะไรไม่รู้โอ้โห บักเวอร์มากแก้ด่วน อะไรวะเนี่ย คนเกมไม่ได้ไปห้าวิบักแล้ว บักจัดเออ โอเค โอเค ฟันนี่สนุกดีเอดีคีแล้วมึงจะพิมพ์ทำไม น่ารัก น่ารักด้วยนะ ใครว่าน่ารักโอบามาเนี่ย <laughs> รถจ้าเลยเจอกันไปไปไปผมก็อยู่ใน The Battle Cat นะครับ นะ ไม่ใช่ The Battle Cat สิเกมใหม่ของผู้สร้าง The Battle Cat Ponos เอ๊ะเอ๊ะ เกมมาตั้งเหรอ Ponos นาย โอเคเกมแนวตั้งครับผม น่าจะลงได้แค่ในมือถือนะครับของ ของช่องที่เขาอัดอย่าง Cat Army หรืออะไรพวกนี้เขาอาจจะไม่ได้ลงแน่นอน เพราะว่า มันเป็นเกมมือถือหรือเออหรือว่า หรือมันก็ช่องที่เขาเล่น The Battle Cat โอเค เล่นไม่เป็นฮะสอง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 นี่คืออะไรวะ วัดเดผมก็โหลดปกตินี่อันนี้อะไร ควายเล่นบ๊อบ ไม่ <laughs> มันบักอย่างที่บอก
เอาตัวนี้ค่ะ ขอพี่นะพี่
พ่อเมื่อเรื่องเสร็จมามีโฆษณาเลยเนาะน้องปูนอต นายทำอะไรของนาย Tap to start วัดดุ บักบัวนี่ ผมว่าบักบักบักตัวไอ ภาษาอะไรเนี่ย